7. อภยเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระอภยเถระ พระอภยเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 195 พระชินเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ผู้ทรงถึงความสำเร็จในธรรมทั้งปวง ทรงเป็นผู้นำเสด็จอุบัติแล้วในกัปที่100,000 นับจากกัปนี้ไป 196 พระตถาคตทรงทำบุคคล บางพวกให้ตั้งอยู่ในสรณคม บางพวกให้ตั้งอยู่ในศีลคือกุศลกรรมบท10ที่อุดม 197 พระองค์ผู้ทรงเป็นนักปราชญ์ ทรงประทานสามัญญผล ที่อุดมแก่บุคคลบางคน ทรงมอบสมบัติ8และวิชา3แก่บุคคลบางคน 198 พระองค์ผู้ประเสริฐกว่านรชน ทรงประกอบคนบางคนไว้ในอภิญญา6พระองค์เป็นผู้นาถะทรงประทาน ปฏิสัมภิทา4แก่บุคคลบางคน 199 พระองค์ผู้เป็นสารถีฝึกนรชน ทรงเห็นหมู่สัตว์ที่ควรแนะนำให้ตรัสรู้ได้ แม้ในสถานที่นับโยชน์ไม่ถ้วน ก็รีบเสด็จไปแนะนำ 200 ครั้งนั้นข้าพเจ้าเป็นบุตรของพราหมณ์ในกรุงหงสวดี เรียนจบพระเวททั้งหมด เข้าใจไวยากรณ์ 201 ฉลาดในนิรุตติ แกล้วกล้าในคัมภีร์นิคันทุศาสตร์ เข้าใจตัวบทรู้แจ่มแจ้งในคัมภีร์เกตุพะ ฉลาดในฉันและกาบกลอน 202 เมื่อเที่ยวเดินพักผ่อน ได้ไปถึงพระวิหารหังสาราม ข้าพเจ้าได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้ล้ำเลิศประเสริฐที่สุด มีมหาชนห้อมล้อม 203 ข้าพเจ้ามีความคิดเป็นข้าศึก เข้าไปใกล้พระองค์ผู้ปราศจากธุลีคือกิเลส ซึ่งกำลังทรงแสดงธรรม ได้ฟังพระดำรัสซึ่งปราศจากมลทินของพระองค์ 204 ข้าพเจ้าไม่เห็นพระดำรัสที่กระทบ ที่กล่าวซ้ำๆกัน ที่ผิดไวยากรณ์ หรือที่ไร้ประโยชน์ของพระมุนีพระองค์นั้นเลย เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าจึงบวช 205 โดยเวลาไม่นานนัก ข้าพเจ้าเป็นผู้แกล้วกล้าในธรรมทุกอย่าง ได้รับยกย่องให้เป็นคณบดี ในพระพุทธพจน์ที่ละเอียดอ่อน 206 ครั้งนั้นข้าพเจ้าได้ประพันธ์คาถาสี่คาถา ซึ่งมีพยัญชนะสละสลวยชมเชยพระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นผู้เลิศในโลกทั้งสามและแสดงทุกๆวันว่า 207 พระพุทธเจ้าผู้ปราศจากความยินดี มีความเพียรมาก ทรงอยู่ในสังสารวัฏที่มีภัย ไม่เสด็จดับขันธปรินิพพาน ก็เพราะทรงประกอบด้วยพระกรุณาในหมู่สัตว์ ฉะนั้นพระมุนีจึงชื่อว่าทรงประกอบด้วยพระกรุณา 208 บุคคลผู้ใด ถึงเป็นปุถุชนผู้ไม่ตกอยู่ในอำนาจของกิเลส ประกอบด้วยสติ มีสัมปชัญญะ เพราะฉะนั้นบุคคลผู้นั้นจึงเป็นอจินไตย 209 กิเลสที่มีกำลังอ่อนซึ่งนอนเนื่องอยู่ในสันดานของเรา ถูกเผาด้วยไฟคือยาแล้วไม่สิ้นไป ข้อนั้นไม่เคยมีเลย 210 ผู้ใดเป็นที่เคารพของสัตว์โลกทั้งปวง ซึ่งเป็นครูในโลก และเป็นพระอาจารย์ของชาวโลก โลกย่อมอนุวัตตามผู้นั้น 211 ข้าพเจ้าขอสดุดีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยคาถามีอาทิดังนี้ แสดงธรรมตลอดชีวิต จุติจากอัตภาพนั้นแล้วได้ไปเกิดในสวรรค์ 212 ในกัปที่100,000นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้ากล่าวสดุดีพระพุทธเจ้าไว้ จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการกล่าวสดุดี 213 ในครั้งนั้นข้าพเจ้าได้ครองสมบัติที่ยิ่งใหญ่อันเป็นทิพย์ในเทวโลก ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเสวยราชสมบัติที่ยิ่งใหญ่เป็นอันมาก 214 ข้าพเจ้าเกิดเฉพาะในสองภพ คือ 1. ภพเทวดา 2. ภพมนุษย์ คติอื่นข้าพเจ้าไม่รู้จักเลย นี้เป็นผลแห่งการกล่าวสดุดี 215 ข้าพเจ้าเกิดเฉพาะในสองตระกูล คือ 1 ตระกูลกษัตริย์ 2 ตระกูลพราหมณ์ ข้าพเจ้าไม่รู้จักตระกูลต่ำเลย นี้เป็นผลแห่งการกล่าวสดุดี 216 บัดนี้เป็นภพสุดท้ายข้าพเจ้ามีนามว่าอภัย เป็นโอรสของพระเจ้าพิมพิสาร ในกรุงราชคฤห์ที่อุดมสมบูรณ์ 217 ข้าพเจ้าตกอยู่ในอำนาจของปาปมิตร ถูกนิครนนาตบุตรให้ลุ่มหลง ส่งไปเฝ้าพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุด 218 ข้าพเจ้าทูลถามปัญหาที่ละเอียดสุขุม ได้ฟังพยากรณ์ที่ประเสริฐ จึงบวชไม่นานก็ได้บรรลุอรหัตผล 219 ข้าพเจ้าได้รับยกย่องทุกเมื่อ เพราะการสดุดีพระชินเจ้าผู้ประเสริฐ เป็นผู้มีร่างกายและปากมีกลิ่นหอม แต่เป็นผู้เพียบพร้อมด้วยความสุข 220 เพราะอานุภาพแห่งกรรมนั้น ข้าพเจ้าจึงเป็นผู้มีปัญญาเฉียบแหลม มีปัญญาแจ่มใส มีปัญญาว่องไว มีปัญญามาก และมีปฏิภาณที่วิจิตร 221 ข้าพเจ้าเป็นผู้มีจิตเลื่อมใส กล่าวสดุดีพระสยัมภูพระนามว่าปทุมุตตระ ผู้ไม่มีใครเสมอเหมือน ด้วยผลแห่งกรรมนั้น ข้าพเจ้าจึงไม่ได้ไปบังเกิดในอบายภูมิ ตั้งหลายแสนกัป 222 กิเลสทั้งหลายข้าพเจ้าได้เผาได้แล้ว ภพทั้งปวงข้าพเจ้าก็ถอนได้แล้ว ข้าพเจ้าตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้วอยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ดุจพญาช้างตัดเครื่องพันธนาการได้แล้ว อยู่อย่างอิสระ 223 การที่ข้าพเจ้าได้มาในสำนักของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุด เป็นการมาดีแล้วโดยแท้ วิชาสามข้าพเจ้าได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว 224 คุณวิเศษเหล่านี้ คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระอภยเถระได้พาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ อภยเถราประทานที่7จบ